กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายใน โดยนายพันทิน จงจิตตระกูล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยนายยันยง พวงราช ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี นายกฤษดา ตันเทิดทิศ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และคณะ ลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่ตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จังหวัดเพชรบุรี ได้เตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการร้านค้าปลีกค้าส่งในการรองรับประชาชนที่จะเข้ามาร่วมจับจ่ายใช้สอยในโครงการนี้
วันนี้นะครับก็ได้รับมอบหมายนะครับจากท่านรองนายกนะครับรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ให้มา สำรวจตลาดสำรวจร้านค้าต่างๆนะครับ เพื่อเข้าร่วมโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ ก็ต้องแจ้งเบื้องต้นนะครับว่าโครงการนี้นะครับ เราไม่ได้เอาเงินมาแจกนะฮะแต่ว่าเราเอาเงินเนี่ยมากระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็ มีความคาดหวังว่าอยากใช้เงินตรงนี้ ไหลเข้าไปสู่ ทุกๆอำเภอนะครับทุกๆตำบลในทุกๆชุมชนนะฮะโดยให้ชาวบ้านเนี่ย ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เองนะฮะเราก็ได้เข้ามาดูร้านค้านะครับที่ตลาดกลางทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าโครงการ ขนาดใหญ่เนี่ยก็อาจจะได้ มีผลกระทบนะฮะกับประชาชนนะครับผมเราเลยมีความจำเป็นนะฮะที่ต้องมารับฟังนะครับผมว่าร้านค้ามีความพร้อมขนาดไหนนะครับผมซึ่งแน่นอนครับทางรองนายกนะครับที่ผ่านมาก็มีการกล่าวนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นโครงการกองทุนหมู่บ้านละล้านนะฮะหรือว่าโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคนะครับผมก็พรรคเพื่อไทยเองนะครับก็เดินหน้าเต็มที่ทำได้สำเร็จแน่นอนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าที่ผ่านมาเราสำเร็จในทุกๆโครงการที่กล่าวอยู่แล้วนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้นะครับเราเข้ามาในช่วงที่มีปัญหาเศรษฐกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ อย่างในวันนี้เองนะครับ ก็ได้เข้ามามีโอกาสได้คุยกับ ร้านค้าต่างๆนะครับ แล้วก็ได้เห็นนะฮะว่าทุกคนก็มี feedback ว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจก็ซบเซานะฮะจริงๆขายเนี่ยยอดก็เริ่มมาบ้างมีตกต่ำบ้างก็ยังไม่นิ่งนะฮะผมก็เลย คิดว่าตรงนี้เป็นปัญหาที่เรา เข้าใจแล้วเราก็ไม่กลัวนะฮะที่จะหาวิธีการใหม่ๆนะครับ เข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจเหล่านี้นะครับผมโดยเฉพาะโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนี้นะครับที่เป็นโครงการที่ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยนำเสนอเป็นนโยบายสำคัญนะครับแล้วก็มีการนำเสนอต่อรัฐสภา ตรงนี้เรา เดินหน้าทำจริงแน่นอนนะครับผมแล้วก็ปลายปีนี้นะครับ เข้ากระเป๋า ทุกคนแน่นอนนะครับ 10,000 บาทนะครับแล้วก็มาช่วยกัน กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ตรงนี้ไปด้วยกันนะครับ เงินตรงนี้ไหลเข้าสู่ชุมชนทั้งหมดนะฮะเราเคยมีการวางเงื่อนไขไว้ว่า เงินเหล่านี้เนี่ยจะถูกใช้นะครับจากพื้นที่ของคนที่ได้รับเงินไปเนี่ยในระยะทาง 4 กิโลเมตรนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนเงื่อนไขว่าให้เข้าไปสู่ทุกๆอำเภอนะครับทั้งหมด 878 อำเภอนะครับ ในความพร้อมตรงนี้นะครับของกระทรวงพาณิชย์เองนะครับผมเราก็ได้มีการเตรียมร้านค้าต่างๆนะครับในทุกๆอำเภอนะฮะเรามี ธงฟ้าอยู่ในทุกอำเภอครอบคลุมหมดนะฮะส่วนตำบลเนี่ยเราครอบคลุมไปกว่า 80% นะครับผมในส่วนนี้เองเนี่ยถ้าเราได้รับ การลงทะเบียนเพิ่มเติมนะฮะจากทั้งหมดนะฮะจริงๆเรามีอยู่แล้วนะเรามีการเตรียมข้อมูลอย่างเงี้ย ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับแล้วก็ในส่วนของสหกรณ์วิสาหกิจเองไม่ว่าจะของกระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงเกษตรนะฮะตรงนี้เรารวมในส่วนของพาณิชย์เองเนี่ยเรามี ธงฟ้าอยู่ทั้งหมด 140,000 ร้านค้านะฮะแล้วก็ยังมีร้านค้านะครับในส่วนนิติบุคคลเนี่ยรวมกันเนี่ย ที่เป็น Active นะครับผมอยู่ประมาณ 900,000 ร้านค้าเพราะฉะนั้นตรงนี้รวมประมาณ1ล้านร้านค้านะฮะแล้วก็ในส่วนของกระทรวงเกษตรและมหาดไทยเองเนี่ยแล้วก็ในส่วนภาคหน่วยงานอื่นๆเนี่ยรวมอีกประมาณ1,500,000 ล้านค้านะครับตรงนี้เรามีความพร้อมเราเตรียมข้อมูลตรงนี้เนี่ยเข้าไปสู่ในถังข้อมูลเรียบร้อยนะฮะที่จะต่อเชื่อมให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักด้านนี้นะครับของ DGA นะครับหรือว่าสำนักงานรัฐบาลดิจิตอลนะครับในการ ทำให้ตรงนี้มีความพร้อมในการใช้งานนะฮะแล้วก็ถ้าเราเปิด โอนเงิน 10,000 ปุ๊บทุกคนนะครับได้ใช้เงินแน่นอนนะครับทั่วประเทศนะครับผมครับในส่วนของร้านค้าหลายๆร้านค้าวันนี้เราเดินนะครับทุกร้านค้าก็มีความพร้อมอยู่แล้วเพราะว่า มีการลงทะเบียนแล้วก็เป็น มีใบทะเบียนการค้าอยู่แล้วนะตรงนี้เนี่ยคือเราพร้อมต่อเชื่อมนะครับส่วนร้านค้าไหนที่ยังไม่ได้มีการลงทะเบียนนะฮะเดี๋ยวเราจะมีการแจ้งล่วงหน้านะให้ลงทะเบียนให้กับทางที่อบตอบจหรือว่าที่ธนาคารนะครับทั่วประเทศครับผม
ก็ยินดีร่วมโครงการนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเราก็เคยผ่านโครงการคนละครึ่งมาก่อนแล้วนั่นโครงการนี้เราก็จะไม่มีปัญหาที่จะร่วมกับทางรัฐบาล
เดี๋ยวจะแชร์ข้อกังวลนิดนึงวันนี้ที่เราได้มาคุยกับทางร้านค้านะครับก็ ตอนนี้เนี่ยพอเราได้เงินเข้ามากระตุ้นแล้วก็เข้าไปทุกภาคส่วนเนี่ยเขาก็จะมีความกังวลว่าเอ๊ะแล้วความตั้งใจของโครงการนี้เราอยากให้เงินเนี่ยไปถึงทุกภาคส่วนมีการใช้ ไม่ใช่ว่าเอาเงินไปถึงปุ๊บแล้วก็ไปถอนเอามาเป็นเงินสดแล้วออกตรงนี้ไปเราอยากให้มีการใช้ไปในรอบที่2รอบที่3รอบที่4นะครับแล้วก็เลยมีการตั้งเงื่อนไขว่าผู้รับรายที่1เนี่ยยังไม่สามารถขึ้นเงินได้แล้วก็ไปถึงผู้รับรายที่2ถึงจะเอาเงินตรงนี้ออกมาใช้ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นความกังวลหนึ่งนะฮะจริงๆเราก็ได้มีการพูดคุยว่าเอ๊ะแล้วร้านบางร้านเนี่ยบอกเอ้าแล้วอย่างนี้ ขายของมาแล้วเอาเงินไปใช้ไม่ได้ทำอย่างไรจริงๆไม่ใช่นะครับเราเองเนี่ยเราอาจจะเป็นผู้รับเงินรายที่2นะถึงแม้เราอาจจะเป็นร้านเล็กบางร้านค้าเนี่ยขายถุงพลาสติกนะครับบอกอ้าวแล้วถ้าเขามาซื้อถุงยังไงจริงๆซื้อถุงพลาสติกเนี่ยเราอาจจะเป็นรายที่2แล้วนะครับเพราะว่าเอ้าเราไปซื้อของที่แม่ค้าไปซื้อผักซื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแม่ค้าที่ขายผักในตลาดเขาก็มาซื้อถุงพลาสติกถุงพลาสติกเนี่ยก็เป็นผู้รับเงินรายที่2เขาก็สามารถนำเงินตรงนั้นไปใช้ต่อได้นะครับตรงร้านค้าตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับจริงๆนะครับก็อยากจะให้
ใช่
ทุกร้านค้านะครับแล้วก็ประชาชนทุกคนเข้าใจนะครับว่า ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นรายที่ 1 รายที่ 2 ได้หมดแล้วก็โครงการนี้เราตั้งใจว่าอยากจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วง 6 เดือนนี้แล้วอยากให้ใช้เงินให้หมดและคุ้มค่าทุกเม็ดเงินนะครับผมคือเราตอนนี้มีความตั้งใจมากวันนี้เราเอาเงิน 500,000 ล้านตรงนี้นะครับมากระตุ้นเศรษฐกิจเป็นโครงการที่ใหญ่นะครับผมก็มั่นใจนะครับว่าการเดินหน้าของรัฐบาลเพื่อไทยตรงนี้นะครับเราต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยจะเติบโตได้แล้วก็จะเดินหน้าได้เนี่ยทุกคนต้องให้ความร่วมมือกันนะครับ